Test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม gaz0k นะครับผมวันนี้นี่นะมาอยู่ในเกม Plus Ultra กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดถึงวิธีการฟาร์มเวลนะครับผมจากเลเวล0ถึงเลเวล500 บวกๆเลยนะครับผมก็นี่เป็นวิธีสำหรับผมนะครับผมซึ่งก็อาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด หรือว่าวิธีที่เร็วที่สุดนะครับผมแต่ว่าสามารถนำมาใช้กันได้นะครับผมก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยตามนั้นนะครับผมโอเค แล้วก็มาพูดถึงวิธีการใส่ของต่างๆในเกมด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ถามมาในโพสต์ชุมชนของ YouTube ที่ถามมาในเมื่อเช้าหรือเมื่อวานจำไม่ได้แล้วนะครับผมที่ถามมาก็มาพูดในคลิปนี้แล้วกันนะครับผมโอเค เริ่มต้นมานะครับผมตอนเราเลเวล0เลยนะครับผมคือเริ่มเล่นเริ่มเล่นเริ่มเล่นอะไรวะเริ่มเล่นนั่นแหละครับผมก็มาฟาร์มตรงนี้เลยนะครับผมนี่จุดที่เลเวล0ถึง20นะครับ ซึ่งผมจะมาฟาร์มที่กบตรงนี้นะครับผมทำไมมันตาโตจังวะก็กบตรงนี้นะครับผมสามารถรับ quest ได้นะครับผมตั้งแต่เลเวล0เลยนะครับผมก็รับไปนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเป็นมอนเริ่มต้นนะครับผมเลเวล0มีด้วยกัน 5 ตัวนะครับผมซึ่งผมบอกกันนะว่าระบบ quest ในเกมนี้คือสามารถที่จะทำร่วมกับเพื่อนได้นะครับผมสามารถพาเพื่อนไปเล่นแบบว่าเล่นกันเป็นตี้ได้เลยเพราะว่าคือถ้ายิ่งเล่นเป็นตี้เนี่ยคือจะยิ่งได้ยิ่งแบบเร็วในการฟาร์มนะครับผมก็มอนตัวนี้จะมี 5 ตัวนะครับผมตัวละไม่เจ็บมากแหละเอ้ย ไม่ได้แบบตีแล้วไม่เจ็บมากแล้วก็ไม่ได้อึดมากเท่าไหร่ก็สามารถฟาร์มได้เลยนะครับผมก็ฟันไปครับผม ชิงๆตามนั้นนะครับผมสำหรับมอนตรงนี้สามารถฟาร์มได้ตอนเลเวล0ถึง20นะครับผมตามนั้นนะครับ หลังจากที่เพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเสร็จแล้วนะครับผม20แล้วแล้วก็วิ่งมาต่อตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งที่ต่อไปที่จะนำก็คือเป็นตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้จนเลเวล20นะครับผมจนเลเวล50นะครับก็รับไปนะครับ ซึ่ง quest ของคนนี้ก็จะให้ EXP ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ คือเมื่อกี้ไม่ได้นับไง ตรงเมื่อกี้คือถ้าเราเล่นในเซิร์ฟ Public หรือว่าเซิร์ฟปกติเนี่ยก็มีคนมากมายนะครับผมมาตีแล้วเป็นเพื่อนเราก็ถือเรียกว่าเร็วมากๆนะ แล้วก็บางคนก็หยุดจุดตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมสามารถฟาร์มได้นะครับผมมีประมาณ 5 ตัวเหมือนเดิม 5 ตัวบอกว่า 5 ตัวแหละนะครับ ก็ฟันไปนะครับผมนี่ผมไม่เยอะแล้วนะเลย one shot ได้นะครับ อ่ะโอเค ฟันไปครับผม ฟันไป ตรงนี้คือจะได้รอบละประมาณอ้าวเดี๋ยว รอบละประมาณเท่าไหร่ไม่เด้งเหรอ เอาขึ้น success นะ แต่ว่า quest ไม่เด้งคืออะไรเอ่ย เป็นว่าตรงนี้นะครับผมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวล20ถึง50เลยนะครับผมคืออยู่ยาวๆจน50นะครับผมพอ50เสร็จเนี่ยให้เราเพิ่มมาตรงนี้นะครับ วิ่งตามมาเลยนะ วิ่งไปตรงนี้นะครับผมแล้วก็หาซอยตรงนี้นี่นี่ คือผมอยู่ตรงนี้นะครับผมตรงนี้จะมีมอนเลเวล50อยู่นะครับ นี่นะครับ50นะครับผมมอนตรงนี้คือจะค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายพอสมควรนะ คือผมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวล50นะครับผมจนถึง 175นะครับผมคืออยู่ตรงนี้ยาวๆเลยนะครับผมเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ คือตรงนี้นะครับผมมอนที่มันให้เราฆ่าเนี่ยมีประมาณ5ตัวนะครับผมโดยมอนมันจะไม่ใช้อาวุธเป็นการต่อยนะคือมันจะใช้เป็นปืนนะครับผมเวลาเราฟันใช่ไหมเนี่ยเวลาฟันอ้าวตายเลย <laughs> คือเวลาเราฟันมอนตรงนี้นะครับผมคือมัน จะไม่สามารถต่อยกลับเราได้คือมันจะเดินมายิงเรานะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถฟันมันง่ายแล้วก็ฆ่ามันง่ายมากๆนะครับผมสำหรับมอนตรงนี้นะ ก็สามารถมารับได้นะครับผมตอนเลเวล50ถึง175เลยนะครับผมก็ฟาร์มยาวๆไปเลยอย่างที่พูดไปนะครับ พอตรงนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ เราก็ไปตรงอีกที่หนึ่งนะครับแต่ว่าพูดก่อนนะว่าทำไมผมถึงฟาร์มตรงนี้จนเลเวล175นะครับ คือตรงนี้เนี่ยมันได้รอบนึงนะครับผมประมาณ 9,000 นะครับเมื่อกี้คือเด้งนั่นแหละน่าจะเห็นกันแล้วนะครับคือมอนตัวนี้ได้ 9,000 ใช่ไหมต่อ1รอบนะครับผม1 wave นะคือ1กลุ่มอ่ะเรียกว่า1กลุ่มแล้วกันแต่ว่าถ้าบางคนเนี่ยบอกว่าทำไมไม่ฟาร์มตรงนี้ล่ะครับผมตรงนี้มันได้ EXP เยอะกว่านะมันเวล125ด้วยก็คืออ่ะสมมติผมรับไปดูนะ อ่ะตรงนี้นะครับผมมี3 wave คือให้เราจัดการทั้งหมด3 wave นะครับผมนี่คือจะเร็วในกรณีที่มีเพื่อนมาฟาร์มด้วยนะแต่ว่านี่คือถ้าเราฟาร์มคนเดียวก็ตรงเมื่อกี้เร็วกว่าแน่นอนนะครับ แล้วก็ EXP ดีกว่าด้วยนะตรงนี้มันให้เราฆ่าพวกอัตลักษณ์ต่างๆใช่ไหม คือพวกนี้มันสามารถตีกลับเราได้คือเราจะไม่ได้ตีฟรีเหมือนมอนตำรวจเมื่อกี้นะมุดผล จะเห็นได้ว่าฟาร์มค่อนข้างนานกว่าพอสมควรนะครับ คือมอนมันตีกลับมาได้ด้วยแหละ ฟันไปนะครับ จึบจึบ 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 จึบจึบโอเคนะครับผม3 wave เรียบร้อยนะครับผมได้รอบละ 22,000 นะครับผมซึ่งถ้าตรงเมื่อกี้ที่ผมแนะนำนะครับผมคือ wave ละ 9,000 ใช่ไหม3 wave ผมตีไปว่า3 wave เหมือนที่นี่นะครับผม9 3 27นะครับผมถือว่าตรงเมื่อกี้คุ้มกว่ามากๆแล้วก็เร็วกว่าด้วยนะครับ ก็ฟาร์มตรงเมื่อกี้นะครับผมจนเลเวล175อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมพูดมาหลายรอบแล้วแล้วก็พอเวล175นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยมารับ quest ตรงนี้นะครับผมซึ่งแต่ว่าก่อนรับเนี่ยแนะนำให้ทำตามผมก่อนนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่มีอัตลักษณ์ที่สามารถที่จะสร้าง skill range ได้นะครับ ผมอัตลักษณ์ผมเลือกเป็น mutant ตอนแรกใช่ไหมก็สามารถที่จะสร้าง ability ได้นะครับผมให้เราเลือกไปในหมวดหมู่ที่ชื่อว่า range นะครับผม range นะครับผมrange นะครับ โดยตรงนี้นะครับผม รูปแบบ skill มันคือเป็นการเนี่ยเรียกบอลมาใช่ไหมเรียกพลังมาแล้วก็ปาไปจุดที่เราเลือกไว้นะครับผมก็ถือได้ว่า ง่ายละ ถือได้ว่าง่ายละนะครับโอเคแล้วก็ตรงไซส์ตรงนี้นะครับแนะนำให้เป็นใหญ่สุดที่เราทำได้นะซึ่งของผมเนี่ยสามารถที่จะสร้างตันได้แล้วนะครับผมซึ่งตันที่40นะครับ โอเคสร้างใหญ่สุดก็คือใหญ่สุดก็ประมาณนี้นะครับผมใหญ่มากใหญ่กับบอลกิงกีเลยแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นพวกผ่าต่างๆเวลาปาไปนะครับก็ปล่อยไปอันนี้แล้วแต่ความชอบนะ แล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับผมอมอน ไม่รู้อ่านอมอนหรือเปล่าก็ขอเรียกว่าอมอนแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายนะครับ ซึ่ง amount นะครับผมให้นำปรับเป็น1นะเพื่อที่จะให้มันไม่กระจายนะครับผมแล้วก็ explosion fx นี่คือ1เช่นกันนะครับแล้วก็ sound ก็คือ1หรือว่าอะไรก็ได้ sound นี้ไม่เกี่ยวนะครับแล้วก็สำคัญก็คือ damage fx ตัวนี้นะครับผมซึ่ง damage fx นี่คือเป็นเวลา damage ของบอลเราไปกระทบมอนแล้วเนี่ยจะทำให้มอนเนี่ย โดนสถานะอะไรนะครับซึ่งถ้าเป็น push เนี่ยคือทำให้ผลักมอนออกไปข้างๆนะครับแล้วก็ freeze คือการแช่แข็งมอนช็อคคือการช็อคมอนนะครับผมมี3อันนะ มีอันอื่นด้วยนี่นะมีอันอื่นด้วยนะครับผมก็แนะนำหลักๆก็คือเป็น freeze กับช็อคนะแต่นั่นเป็น freeze ดีกว่า freeze คือทำให้มอนแข็งไปเลยนะครับ แล้วก็นี้หาง skill เปิดไหมอันนี้คือแล้วแต่ความชอบเลยนะครับแอนิเมชันแนะนำเป็น1นะครับผมเพราะว่าเวลาเราแอนิเมชัน1ใช่ไหมคือมันจะเรียกบอลบนหัวไงมันจะได้แบบว่าไม่มีอะไรมาขัดเวลาเราปาสมมติเป็นเลข1แล้วก็ปาเราไปที่เลือกได้ใช่ไหมแต่ถ้าเราเป็นเลือกเป็น3นี่เลือกเป็น3ใช่ไหมกด preview เห็นไหมมันจะเรียกที่ตีนเราใช่ไหมแล้วก็เวลาปาไปคือมันจะติดเห็นไหมครับผมคือนั่นแหละคือแนะนำให้เป็น1ไว้นะครับผมแอนิเมชันนะแล้วก็direction ตรงนี้แบบเป็นเมาส์นะครับผมคือมันจะปาไปตามเมาส์ที่เราเลือกที่ไว้นะครับแล้วก็ movement แบบเป็น none นะคือไม่ต้องจำเพราะว่าเวลาจำเนี่ยมันน่าจะเล็งยากนะครับแล้วก็ตรง speed ตรงนี้นะทำปรับให้สูงสุดที่เราทำได้นะของผมคือมันตันที่200นะครับก็200ไปนะคือ speed ก็คือเป็นระยะทางที่ skill ไปถึงมอนได้เร็วแค่ไหนนะครับ แล้วก็ไอ trans ตรงนี้ trans อ่านไม่ออก ไอ trans ตรงนี้คือความโปร่งใสของ skill ก็นั่นเป็นศูนย์ไปให้มันเห็นชัดๆนะครับ ตอนนี้คือ color แล้วก็แล้วแต่ว่าเราชอบยังไงนะครับผมแล้วก็กดสร้างมานะครับคือแนะนำให้สร้าง2ครั้งเป็น2 skill นะครับผมแล้วก็ให้ใส่เป็น2ช่องเส้นดูจากขวาล่างคือเป็น R กับ T คือผมใส่เป็น2 skill ไปนะครับผมเพราะว่าคือเวลาเราใช้นะครับผมคือสมมติเดี๋ยวผมใช้ดูนะผมใช้เป็น R ปาไปใช่ไหม R ไปปึ๊บปึ๊บ R กำลัง cooldown นะผมเราสามารถใช้ T ต่อได้เห็นไหมครับผม เห็นได้ว่าเราสามารถใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เร็วด้วยนะครับโอเคหลังจากที่เพื่อนทำตามผมเสร็จแล้วนะครับผมให้เรามารับ quest ตัวนี้เลยนะครับ แล้วเสร็จก็พยายามหาที่สูงขึ้นนะครับผมหรือว่าบินก็ได้สำหรับคนที่บินได้นะ ก็บินไว้นะครับผม แนะนำมาอยู่บนเนี้ยอยู่ไกลๆเข้าไว้นะครับ แล้วก็รอเวลานะครับผมรอเวลาให้มอนเกิดนะครับ แล้วก็ให้มอนตีรถไปนะครับผมให้เราเนี่ยปาไปแล้วก็บินหนี อย่างเงี้ยครับผมปาแล้วบินหนีเพื่อให้มอนไม่ตามเรานะแล้วก็กลับมาแล้วก็ทีต่อ แล้วก็บินหนีต่อ เห็นไหมมอนมันจะไม่ตามเรามอนมันจะเล็งรถต่อไปนะครับแล้วก็ให้เรากลับมาชาร์จหนึ่งรอบนะครับผมแล้วก็กลับไป R อีกทีนึงปั๊บ เห็นไหมเสร็จละเอ้ยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จอีกนิดนึงอีกตัวนึง อีกตัวนึงยังไม่ตายเรียบร้อย หมดยัง หมดยัง มอนนี่ bug เหรอเดี๋ยวบอกนะว่า bug เราจะถ่ายคลิปเนี่ย ไม่ bug โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมคือให้เราเนี่ยคือปาแล้วก็บินหลบไปแล้วก็กลับมาแล้วก็ปาใหม่นะครับผมซึ่งมันค่อนข้างจะเร็วพอสมควรนะตรงนี้คือได้รอบละ 33,000นะครับผมถือว่าเร็วมากๆนะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้กันได้นะครับผมอยู่ตรงนี้จนเลเวล175ถึง300นะครับผม ซึ่งจริงๆนะผมอยู่ถึง300เลยนะครับผมเพราะว่าคือตรงนี้มันค่อนข้างเร็วนะครับผมสามารถจบมอนได้เร็วนะครับ ก็นำไปใช้กันได้นะครับผมวิธีนี้แล้วก็จาก300ไปตรงไหนต่อนะครับผมบินตามมาเลยนะครับ คือ300ผมวิ่งดีกว่าวะวิ่งเร็วกว่าหรือเปล่าวะไม่รู้อะเอาไปวิ่งแล้วกันเท่ดี อ่ะเพื่อนๆวิ่งนะครับผมซึ่งทาง ขวามือตรงนี้นะครับผมจะเป็นป่านะครับ ซึ่งเราวิ่งไปที่ป่าเลยครับ คือมอนพวก NPC เกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างจุดที่จะลึกลับนิดนึงนะครับผมพยายามมองจุดแดงๆในแผนที่นะครับ อาจจะต้องบินแล้วแหละมาบินไปครับ สามารถรับได้ตอน250นะครับแต่ว่าทำไมผมถึงแนะนำมาตอน300เพราะว่าคือตรงนี้มันค่อนข้างจะอึดพอสมควรนะมอนอ่ะเราต้องพยายามแบบว่า พวกแบบ เก็บ damage มาพอสมควรค่อยมาที่นี่นะครับ โอเคตัวนี้รับได้แบบลิ้นพันรับได้เวล200เอ้ย250อ่ะถูกแล้วแล้วก็รับไปนะครับรับโอเค หลังจากรับเสร็จนะครับผมตัวนี้คือง่ายนึงคือเราเนี่ยสามารถปา พวก skill ลงไปได้เลยนะครับผมก็รอเหมือนเดิมครับผมรอมาเรียกมอนมาให้ครบก่อนให้มอนเริ่มตีก่อนแล้วเราค่อยใช้ skill ก็ได้นะครับ อ่ะ มาแล้วก็ปาแล้วก็วิ่งหนีนะนี้ครับผมวิ่งหนีให้มอนเนี่ยอยู่ให้มอนรอกันเป็นจุดก่อนอันนี้มันมีตัวนึงไม่มีจุดใช่ไหมอ่ะเป็นจุดแล้วแล้วก็กลับมา แล้วก็ปาไป แล้วก็บินหนี บินสิบินหนีเอา bug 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 แล้วก็บินหนีใช่ไหม แล้วก็ช้าเหมือนเดิม แล้วค่อยกลับไป ก็ปาไปเหมือนเดิม แล้วก็บินหนีนี่เห็นไหมคือตรงนี้มันค่อนข้างจะง่ายกว่าตรงเมื่อกี้พอสมควรนะครับผมก็ได้ 40,000 นะครับผมตรงเมื่อกี้ 33,000 นะก็ผมอยู่ตรงนี้ตั้งแต่เลเวล จริงๆคือมาตั้งแต่250ก็ดีแหละคือ250จนถึง500บวกๆเลยนะครับผมสำหรับตรงนี้ก็ค่อนข้างจะเร็วแล้วก็ดีมากๆนะครับผมสำหรับการเวลในเบื้องต้นนะครับสามารถนำมาใช้กันได้นะครับผมวิธีนี้ก็ถ้าใครนำมาใช้ต่อหรือว่านำไปเผยแผ่ต่อก็แนะนำให้เครดิต gaz0k สักนิดนึงเพราะว่าเป็นคนที่คิดนั่นแหละนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเรื่องการสามารถนำมาใช้นำไปเผยแผ่ได้แต่ว่า แตะเครดิตนิดแล้วกันนะครับผมเพราะว่า ก็นั่นแหละนะ <laughs> ก็ตามนั้นนะครับผมสำหรับการฟาร์มเวลนะครับผมเลเวล0ถึง500นะครับ คือซึ่งของในเกมนี้นะครับผมสามารถหาได้จากที่เดียวเลยสามารถหาได้จาก2ที่นะครับผมคือ1คือ shop 2คือ drop จากบอสนะครับผม ซึ่งพวกบอสผมจะพูดในคลิปต่อไปแล้วกันเพราะว่ามันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะบอสในเกมนี้มีทั้งบอสเป็น quest แล้วก็ raid บอสนะครับผมก็ ค่อนข้างจะรายละเอียดเยอะค่อยพูดในคลิปต่อไปแล้วกันแต่ว่าคือของต่างๆเช่นพวก ปลอกแขนถุงมือพวกชุดต่างๆแล้วก็พวกหน้ากากพวกอะไรอย่างนี้สามารถ drop ได้จากบอสหมดเลยนะครับผมซึ่งวิธีการใส่นะครับผมกดตัว M ขึ้นมาแล้วก็กดที่หน้ากระเป๋าของเรานะครับกดไปหน้าอาร์เซนอลตรงนี้นะครับผมก็จะแสดงของต่างๆที่เรามีนะครับผมซึ่งเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งวิธีการใส่นะครับผมให้เราคลิกไปที่ของชิ้นนั้นๆนะผมซึ่งสมมติผมจะใส่ของไอ้ระเบิดของบาโกใช่ไหมผมคลิกไปแล้วก็จะมี สีเหลืองๆขึ้นที่ไอเทมแล้วก็ขึ้นที่ตรงตัวละครด้านซ้ายนะครับแล้วก็สามารถกดคลิกไปตรงไหนก็ได้สักตรงหนึ่งกดคลิกไป เป็นการใส่แล้วนะครับผมก็ตัวละครเราก็จะใส่แล้วก็ค่า status จะเพิ่มขึ้นนะครับ สมมติใส่หน้ากากด้วยผมใส่หน้ากากแปะไปเห็นไหมแล้วก็ใส่ชุดด้วยไหนชุดบาโกโกวะนี่ชุดบาโกโกนะครับผมกดใส่ไปนี่นะครับผมกดปุ๊บเห็นไหมก็จะเป็นร่างบาโกโกนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก มีผ้าคลุมผ้าคลุมของมิลิโอก็ใส่ไป เห็นไหมครับผมจะเห็นได้ว่าคือมันจะใส่ได้อย่างที่เห็นเลยนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกไปก็คือ drop จากบอสเท่านั้นนะครับผมคือบางคนคือไปเห็นพวกคลิปต่างๆแบบว่าหาจากบอสอะไรเงี้ยคือมันไม่มีนะครับมัน drop จากบอสอย่างเดียวเลยนะก็ตามนั้นละกันสำหรับการใช้ของต่างๆแล้วก็การเลเวลฟาร์มเวลต่างๆจากเลเวล0ถึง500บวกๆนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กด แชร์ก็ได้นะครับให้เพื่อนๆดูจะได้มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมก็ฝากไว้ให้ด้วยกันนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ขอย้ำอีกครั้งว่าวิธีของผมอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับผมอาจจะมีวิธีที่เร็วกว่านี้หรือว่าดีกว่านี้ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับผมแล้วก็ถ้าใครเอามานำไปเผยแผ่ต่อหรือว่านำไปบอกต่อก็อย่าลืมแปะเครดิต gaz0k ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมสำหรับเป็นผู้คิดค้นนะครับผม <laughs> โอเคนะครับผมน่าจะไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับผมก็อยากให้ทำอะไรก็เม้นไว้ใต้คลิปเลยก็จะนำคอมเมนต์ต่างๆมาเผยแพร่ต่อในคลิปหน้านะครับผมโอเคไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวก่อนไป ซื้อเสื้อด้วยบ๊ายบายเจอกันครับ